นะฮะตอนนี้ตาอ่อนนะเอาสมาร์ทบอร์ดออกมาแล้วนะฮะแล้วก็จะขนของจากห้องนู่นแหละฝั่งป้าที่บ้านมาไว้นี่ก่อนนะครับเมื่อปูกระเบื้องเสร็จก็จะขนกลับไปคืนเนาะนะแล้วก็ปิดเหมือนเดิมเนาะนะครับ
เข้าสู่ช่องยาที่กกอกนะคะ
ยังคงไม่ได้ปูหรอก
อ้าว
เก็บของยังไม่ได้สั่งกระเบื้องอะไรเลย
เกี่ยวคอ
ต้องเก็บของออกมาก่อน
ไม่ออกเลยป้าเอออ่อนมันฝาบ้านป้าดาอย่างนี้มันทะลุ
มันไม่ได้เยอะไม่ใช่เหรอของเนี่ย
ด้วยกันได้ใช่ไหมเสื้อผ้ามีเยอะอยู่ ก็
ทะลุ
แต่อ่อนเขาก็จะเปิดทะลุห้องป้าดาขนเข้าไปอยู่ฝั่งโน้นเลย
อ้าว
อ่าใช่
ขนแค่ไว้ช่วงเราปูกระเบื้อง
ไม่ใช่คำว่าทะลุนี่คือยังไง
เปิดฝาบ้านฝั่งว่าเขาใช้ฝาเชล่าปิดอยู่เฉยๆมีนอกหมุน
ฝาบ้านมันเปิดได้อยู่ มันมีน็อตหมุนออก
อ๋อคือระหว่างส่วนของห้องป้าเทบ้าน
ออก
กับป้าด
กับห้องป้าดา
กับ ของแม่ดาอันเดอร์อัน
า
เออ
หลังไอ้ห้องเก่าเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้ก่อบล็อกกำแพง
ไม่แค่ใช้ถ้าทะลุก็ทะลุได้
อ๋อ
อ่าอ่า
ใช้ไม้ฝาเชอร่ากั้นไว้อ๋อก็จะต้องเอาออก
ทะลุแบบว่า ใช้ฝาเชล่ากันไว้เฉยๆเอา
เราก็เอาน็อต
ก่อน
ออกแล้วก็เราก็ไม่ต้องขนข้าวขนออกนอกห้องแล้วก็ขนไปฝั่งโน้น
หมุนน็อตออกก็ได้ เอาคนไปนั้น
ก็ย้ายของจากบ้านป้าเทบ้านมาไว้ตรงนี้
คน
ห้องประดา
ห้องป้าดา
จ้า
แล้วก็ขนเสร็จปุ๊บ
แล้วก็วัด
อ่อนก็แต่ตาอ่อนเขาวัดกระเบื้องแล้วแหละแต่เขายังไม่รู้ว่ากระเบื้องกล่องเท่าไหร่
อ๋อ จ้าก็ต้องไปดูกระเบื้องก่อน
ต้องไปดูกระเบื้องก็ไปซื้อทราย
จ้า
ปูนมาถึงจะปูได้
จ้า
เพราะตอนนี้มันยังไม่มีเลยต้องขนของในห้องออกก่อน
จ้า
แล้วจะปูเฉพาะฝั่งของป้าเทบ้าน
ใช่เราไม่ทะลุไปฝั่งป้าดาป้าดาคือเอาไว้ให้ป้าถินมาก็ให้แกนอนไปอะไรแกไป
อ๋อ
เราจะไม่เอาห้องแถบโน้น
เผื่อหลายคน
เอาแต่ห้อง
แต่
อาจจะยัง
นี้
เราจะต่อแถบนี้เอาของเรามา
ไม่ทราบไง
อ่า
ไว้ตรงนี้เราจะต่อหลังคาไป
ใช่ ใช่ใช่เอาออก
ต่อหลังคาไปเนี่ยยาวประมาณนี่เนี่ย
ไม่เอาห้องป้า
ยาวมา
ประมาณเสาเสือนี่แหละ
ไอห้องแม่ถินเนี่ย ห้องแม่ถินเนี่ยหลังจากย้ายของเข้าไปแล้วทำยังไง
อ้าว ก็ฝั่งของป้าที่บ้านก็โล่งไงโล่งก็คือว่าเราปูกระเบื้องไง
ก็ปูกระเบื้อง
พอเราปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็ขนของกลับมาไว้บ้าน
อ่า
ขนของกลับมาคืน
เรา ห้องเราคืน
อ่า
แล้วก็กั้นห้องเหมือนเดิม
ใช่
อ๋อ
ประมาณนั้น
ครับ
โครงการ
นี่คืออย่างแรก
จ้า
ที่ต้องทำ
วันนี้ต้องขนของก่อน
อ่า
ของไว้ฝั่งนี้เคลียร์ให้มันเรียบร้อย
หลังจากเสร็จปูกระเบื้องในห้องทำยังไงต่อ
จ้า
ปูกระเบื้องเสร็จปุ๊บแล้วก็ขนของเรากลับมาไว้ห้องเดิมห้องนั้นก็ปิดไว้เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ทำข้างนอกต่อ
อ๋อทำออก
มาทำข้างนอก
หลังบ้าน
ทำระเบียงออกมาหลังบ้าน
ทำเพิงหลังบ้านไปต่อ
จะเริ่มจากอะไรอย่างแรกคือทำ
จะทำห้องน้ำ
อ่า
อะไรก่อนเลย
ครั้งแรกก็จะปูพื้นก่อนไง
หลังคา หรือว่าจะทำพื้น
ปูพื้นปูพื้น
พื้นก่อน
ปูนพื้น
ปูสองคิว
ปูพื้น
ปูสองคิว
ใช้ปูน2 คิว
จ้า
มาลดมาหน้าบ้านเสือด้วยมาถึงนี่ด้วย
ก็คือทั้งหลังบ้านป้าเทบ้านและหลังบ้านเสือพาไป2 คิวเนี่ยก็คนละ1 คิว คนละ 2,000
ใช่
อ่า
ครับผม
กับเสือพาไป
ก็ประมาณนั้น
พอปูพื้นเสร็จ
ฝั่ง ปูเสร็จ
ไม่ใช่เทพื้นเสร็จ
ให้
ทำยังไงต่อ
แห้งแล้วป้าที่บ้านก็จะต่อเพิงออกมาหลังบ้าน
อ่า
แล้วให้ตาอ่อนก่ออิฐประมาณเดี๋ยวนะจะบอกก่อน
ล้างไหนซ้ำไหน
ก่ออิฐล้อมเลย
โอ้กระทกโลกขาดน้ำแล้ว
ก่ออิฐล้อมเลยนะ ล้อมพื้น แต่จะไว้ห้อง นี้เดินเข้าห้องน้ำเสือจะไม่มาก็เป็นประตูปิดเปิด
อ่าปิดเปิด <laughs> ลีลา
FC ไม่ได้ยินมันไกลเกินมันไกลเกิน
ลีลาด้วยเออ
ไม่เราต้องเอาให้ดูพื้นที่ไง
มันไกลเกินมาพูดใหม่ตรงนี้
เราจะก่อห้องเราจะก่อประมาณนี้แหละ
อ่ะก็ประมาณนั้น
ประมาณนี้แหละก่อไว้ให้หมามันกระโดดเข้าได้หลังบ้าน
อ๋อใช่ใช่
อืม
เราจะต่อหลังบ้านไปแต่เราจะไม่เอาฝั่งนู้นเราจะเอาฝั่งนี้
อ่า อ่าอ่าจ้า
แล้วก็ทำครัวเล็กๆเผื่อตาอ่อนมาก็ทำครัวกินหลังบ้านอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าจ้า
แต่ตาอ่อนไม่อยู่เราก็ไปอยู่โน่นอยู่แล้ว
จ้าจ้า
ประมาณนั้นแล้วก็จะเอาหม้อไหที่เราขนมาจากกรุงเทพอ่ะเอาออกมาไว้ข้างนอก
เออ
มันเต็ม
ค่ะ
มันมีทั้งกระทะทั้ง
จ้า
คำมาคุยตรงนี้ FC ไม่ได้ยิน
ซึ้งทั้งอะไร
เอามา
เต็ม
กล้องอยู่นี่
ห้องไงมันก็จะออกมามันก็จะโล่ง
แล้วก็มีไมค์เลย
อ่าตาอ่อนมาแล้ว
มันก็จะโล่ง
เดี๋ยว ยังไม่สรุปกันเลยแล้วห้องน้ำจะทำแบบไหน
ก็ห้องน้ำก็นี่ไงทำตรงนี้
ไม่
ห้องน้ำไม่ต้องใช้เสาไม่ต้องใช้อะไร
1.50 เมตรยาว2 เมตร
ปุ๊บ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 ก่อขึ้นมาเลยก่อมาแบบบ้านนี่แหละ
กว้างเท่าไหร่ กว้าง1.50 เมตรยาว2 เมตร
เออ
กว้าง1.50 เมตร
เออ
อ่า
ยาว2 เมตร
เออ
อ่า
แล้วประตูห้องน้ำ
ประตูห้องน้ำก็อยู่ด้านนี้ไง
ของเสือก็อยู่ประตูเสือป้าไทยบ้านก็ประตูป้าไทยบ้าน
ตรงนี้ ป้าที่บ้านก็เปิดห้องน้ำป้าที่บ้านก็เข้าเสือมาเสือก็เข้า
ประตูเดียวกันเหรอ
เออ
เข้าด้วยกัน
เข้าด้วยกัน
อ๋อ
ทำประตูเดียวเลย
อืม
ไม่ได้แยกส่วนเปียกไม่ได้แยกส่วนสุขา
อืม ใช่นอนนั่งด้วยกันเลยอาบด้วยกันเลย
อ๋อใช้ส่วนเดียวเลย
อ่า
เราประหยัดงบ
อ๋อเพื่อเราจะประหยัดงบ
อืม ใช่
ครับผม
อ่า
เออแล้วเดี๋ยวถามป้าไทยบ้านนิดนึง
นั่นแหละ เนี่ย
ต้นมะม่วงนั้นต้องย้ายไหมคะ
ไม่ต้องไม่ถึงนั่น
ไม่ถึงต้นมะม่วง
อ๋อ
ไม่ถึง
ถ้าถึงว่าจะย้ายให้ไง
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
มีเมื่อวานมาเก็บตรงนี้ทำกับข้าวมีคนดู6,000มั้ง
ไม่ไปดูอยู่
กลับมา
มันลอยขึ้น
เออ 6,000มั้งมีคลิปเดียวกันนั่นแหละ
เออแกบอกว่ากลับมาถึงน้องนาแล้วนะ
เออ
หาอะไรทำทานตอนเย็น
หากับข้าว
เออ
ให้ตาอ่อนกินตาอ่อนบอกว่าแกงยอดบวบถ้วยเดียวก็พอก็เลยทำก็เลยไปนู่นก็เลยอ่ะตอนมืดๆก็ดูที่ว่าขายไลฟ์สดว่าครัวก็มีรายการก็เห็นช่องเสือนี่ไลฟ์สดก็เข้ารีบเอาเฉาก๊วยวิ่งไปให้นะนั่นแหละ เอาเฉาก๊วยไปให้ไปกินได้นะแอนเฉาก๊วยเป็นเจ
ไม่มีเสืออะไรอยู่แต่
อ๋อจ้ะ
ไม่
ไม่เสียง
มีของฝากด้วยมีของฝากเฉาก๊วย
กินได้อยู่ที่โน่นน่ะ อยู่ที่ตู้แช่นั่นแหละไปกินได้เลยเฉาก๊วย40 ถุง
ฮะเอามาจากไหน
โอ้ โอ้โห
ซื้อมาจากโรงงานชากะเรา
อ๋อเออ
เฉาก๊วยกำแพงเพชรนะ
เอ้ย
แล้วถาม
ชากังลาวอร่อยมากเลย
ชาอังเราเลยถามเสือก็ได้กินแล้วย่าก็ได้กินแล้วเมื่อคืนนี้ลุงก็ได้กินแล้ว
ดังดังดัง เออ
กินแล้ว
น้ำมนต์เอาไปหิ้วหนึ่งถุงนึงเลย
เลย
อ่าใช่อร่อย
โอ้
รัฐบาล
มากอร่อย
จริง
อร่อย
มาก
มารอบนี้มีเกลือพันปีมาไหม
ๆยี่ห้อนี้อร่อยมาก
เกลือพันปีไม่มี
อ้าว
เราเกลือพันปีมันเราต้องไปเที่ยวนี้
ยังอยู่ใกล้หมดแล้วเกลือพันปีน่ะ
บูทับเบิก เนาะ เราต้องไปเที่ยวบูทับเบิกกับแวะเกลือพันปีเราไม่เกลือพันปีไม่ได้อยู่กำแพงเพชร
มัน อ๋อ เหรอ
อืม
ค่ะก็
แค่นี้แหละไป
เอาอย่างเงียบอย่างเงียบ
ก็ประมาณ
แค่นี้
อย่างเงียบ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
เราก็ไปนะคะ
<laughs> อย่างเงียบเอา
คะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็
โอ้โหเขาได้นาทีแล้วก็
เขาได้แล้ว
ต้องทำ
ไปแล้ว
นะคะได้แล้ว
หน้าที่
อ่ะ
ถั่วเขาแก่นะเอื้อมไม่ถึงนะคะ
เตรียมงบประมาณ
เออเตรียมงบประมาณไว้เท่าไหร่อ่ะ
FC ไม้ถั่วนะคะเอื้อมไม่ถึงก็
ก็
คนละ
เลยไม่ได้กินเลยนะ FC
10,000 ถึงไหม
คร่าวๆ
มันสูง
ก็ประมาณนั้นนะหมื่นหมื่นเนาะเสือ
เนาะหมื่นนะ
คร่าวๆ
คร่าวๆ
เข้า
10,000
เออ
ใช่เพราะว่ามัน
ครับ
ปูนเนี่ยมันเท
ใช่มัน
แต่
เพราะว่าเฉพาะปูน
คิวหนึ่งมันก็
ค่อยทำหลังบ้านไม่ได้เกี่ยวกับเสือ
เนี่ยก็ เฉพาะปูน 2คิวมันก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เอาเงินที่เสือเนี่ย เอามาช่วยที่ตรงนี้ซื้อเหล็ก
4,000 แล้ว
เออ
โครงหลังคา
ใช่
อืม
มันจะแพงเพราะเหล็ก
ใช่
กับปูน
ขนาดเรา
ปูน2คิวก็4,000แล้ว
ใช่
ถูก
ครับ
ก็ประมาณถามตาอ่อนบอกว่า
อืม
ประมาณนี้แหละ
เสานี้เสานั้นป่ะ
เสาไหน
ที่ลุงบอกนู่นน่ะ
ตาอ่อนทำไม่มีเสาครับ
ทำแบบไม่มีเสา
ไม่ได้ใช้เสา
เออทำห้องน้ำไม่มีเสาแต่
ก็คือเทปูนเสร็จก็
ก่อขึ้นเลยก่อบล็อกขึ้นมาเอ้ามันมืดทำ
ก่อบล็อกเลย
อ๋อ
หลังบ้านเปรี้ยวไง
โอ้โหอย่างนี้ก็ประหยัดเสาไป
ใช่
เหรอมีหลังคาไหม
นี่เออหรือเราไม่เอาหลังคาเสือเอาโล่งๆ
ไม่ก็ทำเหมือนที่รีสอร์ทที่ป้าไปพักไง
ที่ไหน
เอาที่เราไปดูตอนนั้นอ่ะ
ที่เขาเทนี่ไง
ไม่ได้ไปด้วยหรือเปล่า
ไม่มีหลังคา
เราไม่ได้ไปด้วย
ไม่มีเขา
ใช่
เทแบบเป็นพื้นแบบบรรลุงทำอ่ะ
แบบเหมือนมีชั้นลอยอ่ะ ไม่มีหลังคาเลย
แต่นี่ก็ทำเป็นเพิงหมาเห็นโมเดลเฉยๆทำรักตรงนี้
เออ
อ่ะไป
ฮะ
ถ้างั้น งั้นเสือก็อาจจะต้องต่อไปด้วยแต่ประเด็นคือบ้านของเราเนี่ย
เออมันจะต่อยังไงอ่ะ
เวลามันต่อแล้วมันไม่สวยไง
นี่ไงเสือมันเป็นบ้านอย่างนี้ไง
มันเป็นทรงบ้านทรงนอร์ดิกแล้วมันเวลาต่อหลังคาหรือต่อข้างต่อด้านหลังเนี่ย
เหมื อนป้าไทยบ้านไง นี่ไง
มันจะไม่ค่อยสวย
ต่อตรงจุดนี้ไงเสือนี่ เนี่ยไม่ต้องเอาข้างบนไงเอาแค่จุดตรงนี้ตรงประตูไง
ตรงไหน
นี่ไงตรงประตูน่ะยื่นออกมาเนี่ยยื่นออกมาอย่างนี้
ตำแหน่งบนประตูอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยจงไฟอ่ะ
ตำแหน่ง
เออยื่นออกมาก็ต่อเหล็กไงต่อเหล็กมาอย่างนี้ไง
บนขอบประตูบนน่ะเหรอ โอ้ตรงช่วงตำแหน่งเหล็กใช่ไหม
เออแต่ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้
มันไม่สวย
อืม